สวัสดี YouTube ครับ วันนี้อยู่กับเกมเศรษฐีออนไลน์นะครับ กดกด
เป็น นั่นแหละโอเคกดกดกด
โอเคครับ
มาจัดลำดับกันนะคะ
ปัด
นี่ครับการเลือกใบครับ
อ่ะเร็ว
ใครไม่กด กด กดดิ
ไม่กดพกตายนะใครกดพกตายเฮ้ยไม่กดพกตาย
กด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 นะ กดไว้กด
อ่ะแม่
คนแรก
มึง
ไอแมนอะ
มึงอะไรไม่
คนลำดับที่สองค่ะ
อีก
เริ่มเกมกัน
ก็ไม่กด
เหรอไม่ใช่
เลย
แมนอะ
ไอ้เพชรมึงทัน
ไม่ได้
บ้า โดอะ
ห้า
เออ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 เอาอะไรดีวะเอ้ย
ตาฉันล่ะ
มาถึงแมงก่อล้าง
เออเลย เออเลย
มาถึงก่อล้างเลย
เออเกียร์
มาพื้นที่ได้เหมาะสมมากเลยพี่
เที่ยวกับเพชร
เก้า
กาวก็ยังดีโอ้ยฮาวาย
โอ้ บายบายกับ
เจ็ด
โอ้มันยิบ
และ
ครับ
มาแนวเดิมเลย
ตาฉันล่ะ
มันรีบนะครับมันรีบ
มันมาแนว
เอาแล้วโบเซตา
ห้าสี่ ตาฉันล่ะ
โอ้กูอาย
เอาทำไมเรามาสีเหลืองแล้วเราจำไม่ได้เลยวะบัวนอตเสร็จ
อุ้ย
กู
เสร็จ
ตาฉันล่ะ
อะไรวะ
เสร็จโอ้ไม่เดินสามรอบไปแล้ว เด้งแน่
เอ็ด
ไม่เด้ง
เอาอีกแล้วทำไมไม่ลงเรือรอบโลก จะได้เอาเขากระโปโล
เอาเมือง
ไม่ลงโปโลโปโล เนี่ย
โอ้
เอ๊ะ
ไม่ได้วะ
เขาโปโล
ตาฉันล่ะ
โซ
ดับเบิล
โซ
ไปเถอะกูให้
ตาฉันล่ะ
เดินอีกแล้วอ่ะ
เออเอาไปเถอะเบา
เก้า
ไม่เที่ยวก่อร่างอีกแล้ว ไม่อยากไปเลย
เอาอีกแล้ว
ห้าสาม
เที่ยวทุกวัน
เบื่อแล้วเอือม
ของมัน
ป่าตอง
ห้าสี่
ทำไมกูได้จากเมืองท่องเที่ยววะเนี่ย
เราดูเมืองท่องเที่ยวนี้ดีกว่า ขี้ค้านอยู่เป็นเพราะอะไรเดียวหก
โหมีกันอีก <laughs>
เจาะบัวน็อตซะหน่อย
โดนแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้ว
โอ้ไม่เอา
โอ้
ตอนไปเที่ย
โห ไม่นะไม่นะ
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวคอยดูจับตาดูดีเนี่ย
โอ้เออนั่นแหละ
โอ้โหแม่งทำลายตึก
ห้าเจ็ด
โอ้ยเที่ยวรอบโลก
เอ๊ะ
อะไรวะ
โปโป แจ็คจีเอฟอือหื
เดี๋ยวรอบโลกก็ไปมาเออ
อ
เอา
ซื้อแม่งเลยมันไส้
โอ้นะ โอ้มันใส่
ข้อหามันไส้
เอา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 เมืองอะไรดีวะที่ดี
ห้าเจ็ด
มันดีๆแมนไม่มีแล้วแมน
เอา
เดี๋ยวเอาให้เราด้วย
ๆมีอยู่
ไม่ได้ทีมครับ โอ้แม่งไอ้บาตาลิตี้กับมัน
มันฉลาดขึ้นว่ะ
เออมันจะ
โอ้ยเที่ยวรับโลก
ตลาด
เที่ยวรับโลกสบายใจเราต้องไปบัวน็อตเราต้องไปบัวน็อต
อยู่แล้วโอ้ไอเพชร มาที่เราเพชรเพชรมาที่เรายืนอยู่มาที่เราเลย
จะไปบัวน็อต โอ้ยตังพอบอกวะ
ทำอะไร
น่าจะพอเนาะ
Double
อ๋อ
สอง
โกทม
ดับเบิลเย
เฮ้ยที่ประจำที่สิ่งละทิศกูไปแล้ว
้
อะไรอะ
ที่สิ่งละทิศกรุงเทพ
อ๋อกทม New Days New Days อะไรวะ
อุ้ย โดนแล้ว
New อะไรอย่างเนี้ย
โอ้เจ็ดสิบบาทเองอะอะไรวะ
มาซื้อต่อให้
ใจมาก เอาไว้เถอะมึง
<laughs>
กูไม่ต้องการ
เลือกเมืองแล้วไปเที่ยวกันเลย
ห้าสิบบาท
ซื้อตั้งๆไว้ให้หมดเลย
เอ้า
เอาแล้วไงมาแล้ว
เอ้า
<laughs> เอาแล้วไงอุ้ย
เอ้าเอ้าโอ้ยไม่ถึง เอ็มอ่ะ
ห้าสาม
อ้าวโตลันโต โทนโต แหละ
อย่านะ
ห้าหก
กูเป็นคนเดินกูสุดท้ายกูได้สร้างไม่ได้แค่สองเมืองอย่างไอ้เหี้ย
ตาฉันล่ะ
<laughs>
เอ้ย
ห้าแปด
ลิด
แม่งไปสร้างได้สาม
ลิด
อุ้ยเพชร
เมือง
บอล
<laughs>
ลิดบอล
ห้าหก
ไอ้เหี้ยนี่แม่งลงทุนกัน
อือหือ แจมเลยโด
Chance card
แผ่นดินไหวอีกแล้ว
บอกว่าแล้ว
แจม จำเลยจำแพลวเลยทีเดียว
<coughs>
ห้าสี่
แบบแต่
อู้ลาล่า
แจ๋วว้าวเลย
ว้าว โดนไปอีกเมืองแล้ว
โดนว้าวเลยทีเดียวเชียว
เมืองฉันไปหมดแล้ว
โอ้มันก็ไปซื้อมันเนาะโอ้มันก็ได้ตังค์เลย
เออ
ตาฉันล่ะ
เดี๋ยว
<laughs> จะซื้อให้หมด
ห้าสาม
โลพระชาตะ ตังไม่พออีกแล้ว
ตึ๊บ
ห้าสิบ
เสร็จ
เอาเหี้ย
เสร็จ เสร็จแมน
โดนอีกแล้ว
ไอ้
โอ้
กูแม่งเลย
อือหือโด
ต่อเลยเหรอ
กูลงที่ไหนกูก็ซื้อหมดแหละกู
ห้าหก
อือหือ
ไม่ใช้สมอง
แจ่มเล
Chance card
ย
อีกแล้ว
มาเก๊าคู่ขี้ขี้ขี้คู่ขี้ขี้ข้าข้าคือคู่
วิ่งรอบโลก มาเก๊า ขี้
เงินหมดบอแบ
บอกแล้วคู่
เก๊าตั้งแต่เริ่มเลย
ตาฉันล่ะ
ผิดแต่เริ่ม
อ้าว
ห้าเจ็ด
อะไรวะ ไอ้
แชนเลือกเมืองโจมตีดี
ไฟฟ้าดับ
ไอ้กรุงเทพเลยกรุงเทพกรุงเทพเลยกรุงเทพ
กว่ายิปปี้
กทม
ของโตดีกว่ามั้งแพงนะ
มันทำเมืองเรา
เฮ้ย โดนเลย
มันทำเมืองเรา
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวถ้ามันตกหายนี่
แปด
ถ้ามันตกเราหายตายเลย หายแน่
สิบเอ็ด
ฮ่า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 สมสม
ตาฉันล่ะ
ตังยังเยอะเพชร
ห้าแปด
กูมาเกาเว้ย
เอาเลยดีครับ
เพชรกู้
ท่านคุณผู้ชมทาง YouTube มันจะมีกระพริบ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 มาเวลาระยะสุดท้ายครับ อันนี้กระพริบมันกระพริบอันเนี้ย
คู่ สุดยอดไปเลย
มันกระพริบอันเนี้ย
เกี่ยวอะไรพี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสาไปกระพริบมา
อุ้ย
ซ้ายซ้ายซ้ายอันนี้มันกระพริบว่ะ มันกระพริบอันนี้
นึกว่าจะ
มันกระพริบไปอันนี้
ไป
ห้าสาม
อืม
อ้าวไอ้เจ๊
เอาแล้ว
ลดมาลายเลย
เสียภาษีตอนนี้
โดนเลย โดนล้มละลายกับภาษีใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนในเพชรเลย
มันเพชรล้มละลายภาษี
ห้าเจ็ด Chance card ตาฉันล่ะ
โอ้ย
เก็บไป
ข้างหน้ามีอะไรให้ลงมั่งเอ
แต่กูยังไม่ล้มละลายใน่ประเทศ
ย
ห้าเจ็ด
อ้าวโดนโดนโดนมึงโดนมึงโดน
ปาโดยลงอ่ะ
Take over นะคะ
อ้าว ไม่ต้องซื้อก็ได
เอ้ย
ห้าเจ็ด
อย่าลงนิวเจลีนะเพื่อนโอ้โชคยังโชคดีอยู่
นิวเฮลี
เอาสิบบาทปิดเค
โอ้ยอย่างเยอะเลย
ห้าเจ็ด
เสร็จ เสร็จแม่แน่แมนมีบัตรรถ
ไอเพชร
โอมเท่าไหร่อ่ะ
เยอะเหมือนกันนะยี่สิบบาทไม่ต้องใช้หรอกแมน
โอเย
ไม่เอาอ่ะไม่ใช้อ่ะ ไว้ใช้กับไอ้พวกแบบโหด
เมืองฉันไปหมดแล้ว
เมืองไปหมดแล้ว
มึงซื้อตังไอเพชรแม่งเถื่อนเลยทีเดียวเชียว
ตาฉันล่ะ ห้า
เดี๋ยวมันก็ตกเห็นไหม
กระเป๋าฉีก
เอาคืนหน่อย
เดี๋ยวมันก็ตกตกเลย
take over นะคะ
เอามันซื้อเลย
หมดแน่ พี่จะซื้ออีกเหรอ
สู้เว้ย
สรุปแม่งตั้งมาดักคนเดียวเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้กระเป๋าฉีก
ได้โปรดอย่าเอาเมืองฉันไป
เลปเปอร์อย่าเมืองฉันไป
โอ้
จะโคตรเลย
Double ห้าแปด
ไอ้ตัดไอ้สิ่งสถิตกูอีกอันแล้วโอ้โหไปแล้วสิ่งในที่ทั้งหมดของกู
กรุงเทพอือหือแม่งคูณสอง
โอ้ถ้าลงนี่ไม่น่าจะเหลือนะเนี่ย
อืม
ห้าหก
เซี่ยงไฮ้ไปแล้วปักกิ่ง
เดี๋ยวถ้ากูได้การโจมตีนะมึงไม่รอด
ตาฉันล่ะ Double ห้าหก
กูจะบึ้มข้างล่างให้หมดเลย
Chance card
บริจาค เอ้า
ตาฉันล่ะ
ให้ดู
มันตังเยอะกว่าเราอีกมันได้ไงอ่ะ
Double ห้าสอง
จะเหมือนทั้งก่อนอีกบริจาคให้ตัวเอง
ตาฉันล่ะ
โอ้ลืมซื้อเขาโปโลเขาเปาโล
ห้าสาม อู้ กระเป๋าฉีก
ไฟดับ
ห้าเจ็ด
โอ้เย็ด มีอะไรที่ต้องการยอมเสียตังค์หมดเลย
ห้าเก้า
โอ้ว้าวกลับ
ตาฉันล่ะ
ไปแล้ว
แต่กูไม่เกือบเนี่ยมึงดู
ห้าเจ็ด
ปาเลย
เมืองที่พวกมึงซื้อจากกูหน่อยสิ
ห้าแปด
โอ้
โอ้ย
ย ปะแล้วโอ้เย่
รู้สึกว่าเราอยู่สีเหลืองเราไม่รุ่งเลยว่ะเราต้องอยู่สีฟ้า แมนแย่งสีเราไปอ่ะ
โอ้เย่
แกนไม่ได้เลยเนี่ย
ห้าหก
อ้าวเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ใช้สิ
แมนอย่าซื้อแมนขอร้องอย่าซื้อแมนอย่าซื้ออย่าซื้อ
ตาย
โอ้แมนจำไว้
ก็ก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว
โปรดอย่าเอาเมืองฉันไป
ก็ไม่ได้กดซื้อนี่
ไม่ได้กดบ้า
ตาฉันล่ะ ห้าหก
ระวังการป้องกันตอนเนี้ยเอ้ยระวังการโจมตีอ่ะ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยค่ะ
ถ้า กูได้นิวยอร์ก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้เราว่าไอ้นั้นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดักหน้าเลย
โอ้ก็ยังดีนะ ใช้คำว่า
โดย
อย่าให้โดนลงนิวยอร์กว่ะ
ดีวะ แย่หมดทุก อย่าง เป็นคำอุทานเฉพาะตัว นิวยอร์ก
ห้า
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โดน ไอเพชรแม่งก็ได้เอาได้เอาเลย
ตาฉันล่ะ
เออได้เอาเลย
ห้าสิบ
เดี๋ยวมันตก
ด่วนแล้วก็ไปเที่ยวเลย ได้ตังค์เยอะไปเที่ยว
ห้าเจ็ด
เอาแล้วดู
อืมกูโดนเลยเพิ่งออก เพิ่งได้ตังมาไปเบิกตังมาก็โดน
เพิ่งได้เงินเดือนมาใหม่ๆ
แปด
โอซากุโอซาก้า
จาก ก้า
อ่ะไม่ต้องซื้อมันมันกระจอก
เราขี้งกครับ
ห้าสี่
ไม่หลังเดียวนะรู้จักไว้เถอะไม่เป็นไรเนาะ
ห้าหก
อู้โดนอีกแล้ว
โดขายหมดเลยโด
ค่ะ
กูว่ารอบนี้กูไม่น่าจะชนะวันนี้
โดนลงวัวดอทแน่
ห้าเจ็ด
โอ้ โอ้
แมนต้องขายเลยเหรอแมน แค่นี้
ตังหมด
ห้าเจ็ด
ก็
เอออย่าให้ตกแล้วกันเพชร
ยังดีกว่ามึงที่มึงล้มละลายเพราะภาษีอ่ะ
ห้าหก
เออ
<laughs> งงเลย
Chance card
อุ้ย
เฮ้ยทุบเลย
thank you โด เราจะได้ไม่ลง
ห้าหก
ขี้ขี้ขี้ข้าข้าข้าคู่คู่ครับครับครับผมผมผมคู่
มาเขาด้วย
สุดยอดไปเลย
ขี้ขี้ข้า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 ครับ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 ขี
สองเนี่ยนะ
เงินหมดบอ้แบ
ขี่บ้านเธอ
ตาฉันล่ะ
เอาใช่ไหมปรากฏ
double
ว่าแล้ว
แปด
โอ
เราตอบ
กระเป๋าฉีก
้
เราขอบคุณโดมากเลย
ขอฉันละกัน
ปวด
กลายเป็นว่ากูไปเปิดทางให้มึงใช่ไหม
ตาฉันล่ะ
เปิดให้เพชรแมนดู
ไม่เป็นไรกัน
แปด
โอ้ยเมืองตัวเอง เมืองตัวเองตกใจ <laughs>
เอ้ยโดเราบอกโดแล้วนะ
เยี่ยมเลย
แถวนั้นของมาเลยอะ ไม่ดีวะ
ต่อไปกูคงต้องกดล้มละลายแล้วมั้งเนี่ย
แปด ตาฉันล่ะ
งอการ์ดตอนต้องงอการ์ดโจมตีอะโจมตีอะไรได้มั้งวะ
ห้าหก
ไม่ซื้อขี้งก
จะต้องเอาบุก
ห้าหก
โอ้
อู้
โอ
รอดแล้ว
วันนี้โชคร้ายสุดๆ
้
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ก็เป็นเช่นเคยครับเหลือสองคน
ห้าเจ็ด
โอ้ เขากระโปโล
อีกแล้ว
ต่อไปเอาจริงละ
ตาฉันล่ะ ห้าเก้า
ไว้ถ่ายเสร็จ
อ่าที่เรา
ไม่สะสม
ไม่เลิกตรงนี้
ที่เรา
ตายแล้ว
เก้า
อู้ย มันเป็นอะไรที่โชคดี
ตาฉันล่ะ
มันเป็นอะไรที่โหลดแพทเสร็จแล้ว
ห้าเจ็ด
จะได้มาเอลฟอร์สักที
ขี้งกครับ ไม่ซื้อ
ห้าเก้า
เย้
มันไปแลนด์มาร์คซะ
ตาฉันล่ะ
ซื้อดิ
แล้ว
มาร์ค
โอ้แม่งสามล้าน
ห้าแปด
เอาคืน
ตกทีนึงไปหมดตัว
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้ว
เย้
double ห้าสอง
โอ้ยแมน จะโชคดีไปไหน
ซื้อซื้อไว้ซื้อไว้
ห้าแปด
อือหือ
แชร์
โอ้
เอ๊ะต้นต้นตกลง
มันอย่าสร้างแลนด์มาร์คข้างบนนะ
เพชร
ตาฉันล่ะ
เออเออเพชรเพชรเตือนเราไว้ทำไมเนี่ย
double ห้าหก แชร์การ์ดใบนี้ขอละกัน
อ่ะ
โลมนะจ๊ะ
ห้าเก้า อู้กระเป๋าฉีก
เงินไม่พอวะ
อืมนั่นแหละ
ห้าเก้า
คิดแล้วถ้าตกนิวยอร์กนี่มันจะเหลือไหมวะ
ตาฉันล่ะ
ก็ยังเหลืออยู่นะเพชร เอาเลย ลงเลยนิวยอร์กอะ
ขี้ดีกว่า
ห้าเก้า
โอ้ย
ที่ต้องการได้เลยค่ะ
แต่ว่ามันต้องสร้างแน่นอนสร้างแน่นอน
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้ว
นั่น
อืมยังไง
ห้าหก
อืม
ตาฉันล่ะ
ไง
เก้า อู้ กระเป๋าฉีก
<laughs> ยังจะเสียอีกเหรอเพชร
ทำไมไม่ถ่ายตอนลุงมังมา
ห้าเก้า
<laughs>
โอ้
วู
พอกู้มีคำว่าเรียกเดิมข้างหลังนี้แม่งถ่ายเลย
เยี่ยมเลย ตาฉันล่ะ
ตอนนี้จะไม่ซื้อให้เพชรละ
ห้าสามเสียเงินอีกแล้วหรือเรา
เปลืองตังค์ คูณแปดนะ เอ้ยคูณสามมานั้นหรือว่าแปด
ไม่รู้มองไม่เห็นมันนี้บัง
ห้าแปด
คุณไป
ตาฉันล่ะ
หนึ่งสองสาม
ห้า แชนส์
อืม
ไม่เป็นไรข้างหน้าเมืองเราพี่
เออ
แล้วโดนเขาเปาโลอะ
ห้าเจ็ด
ชิบหาย
ตาฉันล่ะแลนด์มาร์ค
มันเอายึดข้างล่างเราโด
double ห้าสองห้าหมด
เอ้ย
นั่นไง
เอ้ยเอ้
แล้วจะใช้หนี้ยังไง
ไม่ทัน
ย
ดี
การคำกูเลย
เอ้ย
โดนแล้ว
ไม่ทันการคำกูเลยว่าถ้าโดนเข้าเปาโล
ตาฉันล่ะ ห้า
อืม
ห้าสี่
โดไประเบิด
เอาเอาเอาหนักหนักหน่อยนะ
ตาฉันล่ะ
ขอหนักหนักหน่อย
ห้าหก
โอ้
มันไม่ยอม
มันมีตังแล้ว
ห้าเจ็ด
เอาไป
ตาฉันล่ะ
ตรงปกติแหละ
อยู่ในเกาะหลังนี่แหละขี้เกียจเดินแล้วเดี๋ยวตาย รอมันตกอย่างเดียวอะตอนเนี้ย
ทำไมเราเดินทำไมเราเที่ยวรอบโลกไม่ได้วะอ๋อตังไม่มี
ห้าแปด
โอ้ยล้มละลายเลย
นะครับ
ตาย
ไอ้ยาหมดตูดแล้วจะใช้หนี้ยังไงดี
จะขายอีก
มีเมืองให้ใครเหรอวะเนี่ย
เออความพยายาม
นั่นนะโตโตวันเพ เฮ้ยโตขายไม่พอ
อ้าวโอ้ยแม่งสามเมือง
ยังจะขาย
ห้าสาม ตาฉันล่ะไม่กี่ตาแล้วล่ะ ห้าหก
อือหือ
จะเอาอีกเหรอ
ขี่ เงินหมดบอแบ
อะไรวะ ขี้หลอด
คือ
ห้า
โอ้
อุ้ย
แจม
เรียบร้อย
แจมเป้งเลย
อืม
แองเปลี่ยนแล้วครับแองเปลี่ยนแล้วครับ
โอ้ โอ้
อือหือแม่งหายหมด
โอ้
ตา
ว้าวเพชร
เลย
ฉันล่ะ
หายหมดเลย
<laughs> โล่งไปเยอะ
ห้า
หายหมดเลย
<laughs> โล่งไปเยอะ
ห้าเก้า
อือหือแม่งมาลิดเพิ่งขายไปแมปแมป
ตาฉันล่ะ ห้าเจ็ด
ใครชนะใครชนะ แม่ชนะ
เพชร เพชรชนะ
เราเหรอ เราใช่ไหมจบคลิปกันนั้น
อ่า